สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เวลา11 นาฬิกาแล้วนะครับวันนี้วัน รู้สึกว่าจะวันอาทิตย์ เอ้ยวันนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวนะครับอาจจะมาแอบดูช่าง นะครับสวัสดีครับ จะแอบดูช่างนะครับว่า ทำอะไรผิดบ้าง นะครับทำอะไรแล้วเห็น ทำงานแล้วก็ ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่า อะไรที่คุณทำไม่ถูกเนี่ยทำไม่ถูกแบบ หรือว่าทำไม่ดีนะฮะเดี๋ยวจะสั่งให้แก้ไขนะครับ พอเราแอบดูแล้วมีหลายอย่างอยู่เหมือนกันที่ทำแล้ว ได้ความเร็วแต่คุณภาพยังไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกัน นะครับผมแดดเพิ่งเริ่มออกนะครับ ฝนน้องฝนมา2 วัน นะครับพื้นอาจจะดูแฉะไปนิดหน่อย นะครับ ทุกครั้งนะครับเราในฐานะที่ เป็นเจ้าของโครงการนะครับ เราก็ต้อง ดู การทำงานของช่างให้ละเอียดเหมือนกัน นะครับจะทิ้งไปนานๆไม่ได้นะครับเพราะว่า คำว่าช่างก็คือช่างนะครับเขาทำงานแล้วเสร็จเขาก็ต้องการได้แต่เงินเท่านั้น นะครับแต่จิตสำนึกนั้น เราไม่รู้นะฮะเขามีไม่มีนั้นไม่ทราบแต่เรา มันเป็นหน้าที่นะครับเป็นหน้าที่นะครับ มันเป็นหน้าที่ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันนะครับว่าตรงนี้แหละ นะครับว่า ตอนนี้เขาเริ่มจับเสียมแล้ว นะครับจับเสียมเพื่อที่จะเตรียมการ ก่อฉาบการฉาบนะฮะฉาบผนังต่อไปนะครับเดี๋ยวคอยดูว่าเขาทำ กันยังไงนะฮะทำถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้คือบริเวณด้านหน้าของชโนทัยโฮมเรานะครับนี่ ไอ้ที่จอดก็คือเป็นรถ ของช่าง นะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับป้ายแดงคันนี้เรา จัดการซื้อมาให้คนงานนะครับ ซื้อมาไว้ เผื่อว่าจะไปซื้อของนะส่วนที่มันไม่พอ นะครับขาดเหลือนะฮะอาจจะได้บอกให้ขับรถไปเอาเลย นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ที่เห็นด้านหน้าโน่นก็เป็น สามหลังที่สร้างเสร็จไปแล้วมีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วคืออยู่ที่โน่น หลังนี้ก็ให้เวลาอีก1 อาทิตย์นะครับ ยังไงไม่ให้เกิน เดือนกุมภา ต้องเสร็จหมดนะครับต้องเสร็จนะครับ แต่ตอนนี้จะเสร็จแล้วล่ะนะครับทาสีก็ใช้เวลาอีก2 วันเสร็จหมดเลย งานรั้วก็เสร็จหมดแล้วนะครับงานรั้วเสร็จ งานรั้วนี่คงทาสีไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะว่าการที่เราจะต้องทาสี ผนังเนี่ยนะครับ อย่างน้อยก็ต้อง ให้ ช่างเขาฉาบ ให้แห้งสนิทก่อนนะครับ ให้ผนังนั้นที่ฉาบเสร็จนั้นแห้ง สนิทอย่างน้อยไม่เกิน7 วันนะครับให้แห้งสนิทถึงจะทาสี ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วจะ มีความชื้นนะครับถ้าไม่เช่นนั้นจะมีความชื้นแล้วก็ จะเกิดการบวมได้นะครับเพราะว่าพื้นของผนังนั้นอมน้ำนะครับ เนี่ยส่วนตัวพื้นของผนังนั้นอมน้ำ นะครับนี่ อันนี้คืองานฉาบนะฮะที่ฉาบเสร็จไปแล้วเมื่อวาน นะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยด้วยความรวดเร็วนะครับ แต่ อย่างที่บอกนะครับถ้าเสร็จก็ไม่ได้หมายถึงเสร็จ 100% นะครับสังเกตด้านบนนี่ก็ยังไม่ได้ทา ยังไม่ได้ฉาบนะครับแต่ จะบอกว่า ขอเบิกตังก่อนแล้วนะครับนี่คือช่างนะครับนี่คือช่าง นะครับฉะนั้น งานจริงๆแล้วถ้าหากว่าไม่ได้เสร็จ 100% นะครับ ยังไม่สามารถจะให้เขาเบิกได้ แต่ทางเรานะครับก็ ค่อนข้างใจอ่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ในเมื่อมีงานเขาก็นำหน้าไปแล้วส่วนหนึ่ง นะครับเขาเรียกว่าเงิน งานเปอร์เซ็นต์งานนั้น ล้ำหน้าเงินไปแล้วนะครับฉะนั้นเราก็ต้องให้เขา นะครับไม่ใช่ว่างานไป50แล้วก็จะมาเอาเงินไป 50% งานไป 50% เอาเงิน 50% ไม่ได้นะครับเราไม่สามารถจะให้ได้ ฉะนั้นก็ งานต้องไปประมาณ 60% เงินเราถึงตามไป 50% นะครับอันนี้เพื่อที่จะป้องกัน ช่างนี่แหละนะครับเพื่อป้องกันตัวเองเรา ป้องกันที่ช่างจะทิ้งงาน ก็ทิ้งไม่ได้ นะครับเพราะว่างานนำหน้ามา 60% นะครับ ถ้าช่างทิ้งก็ทิ้งไปเลย อย่างเราเจ้าของโครงการเราไม่ได้เสียหายนะครับฉะนั้นก็ เรื่องการวางแผนการใช้เงินหรือว่าป้องกันการที่ว่า โดนช่างทิ้งงาน ปัญหามันก็จะไม่เกิดนะครับเกิดน้อยลง นะครับเพราะว่า ส่วนของ เงินนะครับเราตามหน้างาน แต่น้อยกว่าหน้างานนะครับเขาทำงานไปแล้ว 60% 70% เราจ่ายเงินไป 50% ถ้าเกิดเราบริหารเป็นแบบนี้นะครับไม่มีคำว่าช่างที่จะหนีไปไหนเพราะว่าถ้าเกิดช่างหนีช่างก็จะต้องขาดทุน นะครับแต่เราไม่ได้ขาดทุนแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิค การบริหารจัดการช่าง เพื่อที่จะไม่ให้ช่างนั้น ทิ้งงานนะครับ หลายคนที่ทำอสังหา ทำบ้าน นะครับปัญหาเกิดที่ช่างทิ้งงานก็คือ ให้ช่างนั่นแหละเบิกเงินเกินนะครับงานไปแค่ 30% แต่ช่างเบิกตังไป 50% อันนั้นนะช่างหนีแน่นอนนะครับช่างหนีแน่นอน ลึกนะอ๋อ อันนี้เราจะวางท่อนะครับนี่ ความลึกได้แล้ว ความลึกได้แล้ว เดี๋ยวก่อน อันนี้เราจะเอาสามทางตรงมาเลยไหมหรือว่าจะขึ้นมางี้หน่อย อันไหนดีกว่า ถ้ามันก็ขุดเยอะไหม จะขุดเอาอยู่ใช่ไหมถ้าขุดก็ใส่สามทางให้มันเหินขึ้นมาเลยเนาะ นี่นะครับเตรียมการวางท่อเมนนะครับเพื่อที่จะเดินไป บ้านสามหลังนี้นะครับ ที่ด้านหน้าของผมนี้นะครับตรงนี้นะครับเห็นว่าแคบๆตรงนี้นะครับความกว้างมันได้ เดี๋ยวเราจะทำบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับซึ่งเป็นบ้าน2ห้องนอน นะครับ2ห้องน้ำนะครับในเนื้อที่54ตารางวาตรงนี้นะครับสามารถขึ้นได้นะครับแต่ราคานั้นเรา ขายในราคาที่ถูกกว่า2หลังนี้ นะครับเพราะว่าบ้าน เราจะลดขนาดลงนะครับบ้านจะต้องลดขนาดลง นะครับเดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้ก่อน ที่เราแอบดูนะครับว่าตรงไหนบ้าง นะครับ ที่ทำแล้วไม่เรียบร้อยนะครับ เราจะได้บอกให้ ทำ นะครับก่อนที่จะฉาบนะฮะเนี่ยทีมงานช่างก็ต้องตั้ง ระดับหาระดับ N นะครับตั้งดิ่ง นะครับ ก่อนที่จะฉาบก็ต้องตั้งระดับหาระดับดิ่งลงมา แล้วก็ก่อนที่จะฉาบอีกต้องใส่ตะแกรงนะครับ ต้องติดตะแกรงนก ตะแกรงกรงนกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ตัวผนังนั้นแตกร้าวนะครับ ไม่ใช่ว่า นึกอยากจะฉาบก็ฉาบขึ้นไปเลยนะครับไม่ได้นะครับ ตะแกรงนกนี้จะต้องติด ทุกที่นะฮะเดี๋ยวจะ ต้องสั่งงานนะครับอย่างตะแกรงนกนี้จะต้องติดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ควบไปเลย จนถึงหัวเสาด้านบนนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีรอยแตกร้าวนั่นเองนะครับตะแกรงซึ่งเราเตรียมไว้หมดแล้ว ทีมงานช่าง ต้องทำตามแบบตามที่เราบอก เป็นไงช่างจะใช้มีไหม มีไหม ไม่มีก็ต้องไปซื้อไง ไม่มีต้องไปซื้อเลยไม่งั้นตัดไม่ได้นะ ไม่ใช่ไปฝืนตัดไม่ได้นะมันไม่ได้ฉากนะ นี่นะฮะสาเหตุตัวนี้ เนี่ยช่าง น่าจะเอาเปียกน้ำนี่นะฮะตัดไม่เข้าแล้วก็บังเอิญเหลือหนึ่งแผ่นเนี่ย ต้องไปซื้อมาใหม่เดี๋ยวไปซื้อมาเลย ถ้าไม่งั้นตัดมันไม่ได้ฉาก นี่ก็คือ ความผิดพลาดของช่าง ที่เอาใบ ไฟเบอร์ อาจจะไปโดนน้ำแล้วตัด แล้วก็ร่องของมัน กว้างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน หลังนี้ก็ ทีมงานช่างส่วนหนึ่งก็ มาปาด เพื่อที่จะวางท่อ ร้อยสายไฟนะครับ ท่อร้อยสายไฟเตรียมไว้รอเลยนะครับ ช่างของเราก็เจอฝนนะครับ2 วัน ก็เลยพากันมา หลบฝนที่ในบ้านนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับสังเกตตรงนี้รอยต่อนะฮะช่วงนี้จะต้องติดตะแกรงให้หมด นะครับแล้วก็ตรงนี้ เราจะต้องให้ช่างเขาติดตะแกรงกรงนกขึ้นไปจนถึงหัวเสาทั้งหมด เพื่อป้องกันการ แตกร้าวนะครับ มันต้องสั่งงานก่อน ก็ต้องลำบากหน่อยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ ตรงนี้ก็ ต้องติดตะแกรงตรงนี้ขึ้นไปจนถึงหัวเสานะครับเนี่ย แล้วก็ มาดูตรงรอยเชื่อมตรงนี้ ช่างยังไม่อยู่นะฮะว่าจะต้องเตือนกันหน่อยแล้วนะครับว่ารอยเชื่อมตรงนั้น นะฮะทำไม่ดีนะครับหลาย 2-3 จุดเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดช่างมาทำแล้วเราต้อง สั่งให้เชื่อมเพิ่มเติมนะครับไม่เช่นนั้นแล้วไม่ได้ นะครับความแข็งแรงไม่มีนะครับ จะให้ใครไปซื้อไม่งั้นมันตัดไม่ได้เดี๋ยวไม่เสร็จ มาดูหลังนี้บ้างนะครับหลังนี้ก็ ฉาบรั้วนี้ จะเสร็จหมดแล้วนะครับวันนี้น่าจะเสร็จนะครับ แต่เรื่องสีนั้นยังทาไม่ได้ เพราะว่าต้องรอให้ผนังที่ฉาบใหม่ๆนั้นแห้ง นะครับแห้งก็ต้องให้แห้ง 100% ถ้าเกิดว่าผนังไม่แห้ง จะทาสีไม่ได้นะครับ เดี๋ยว มันจะเกิดอาการบวมนะครับสังเกตเนี่ยมันยังอมน้ำอยู่นะครับต้องปล่อยให้แห้งอย่างน้อย7 วันนะฮะ1 อาทิตย์ ทีนี้เดี๋ยวเราพามาดูงาน ปูกระเบื้องบ้างนะครับปูกระเบื้องดูสินะครับว่า งานปูกระเบื้องจะ ถึงไหนยังไงนะครับ กระเบื้องที่เราใช้เป็นกระเบื้อง60นะครับกระเบื้องแกรนิโต้60 x 60นะครับกระเบื้อง60 x 60นะครับ มาดูห้องนี้ ห้องนี้ก็ ช่างเขาก็ยาแนวไปแล้วนะครับยาแนว เสร็จเรียบร้อยแล้วปูนะครับ ทีนี้ยาแนวปุ๊บ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างเราก็จะซื้อ กันเปื้อนนะฮะกันเปื้อนมาคาดด้านข้างรอบๆนะครับ ส่วนด้านข้างนั้นเรายังไม่ได้ทาสีอีกหนึ่งรอบ ส่วนผนังด้านบนนั้น ทา เดี๋ยวต้องรอแห้งสนิทนะครับว่าเรียบร้อย 100% หรือยังนะครับด้านบน นี่นะฮะ ส่วนห้องนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ห้องนี้ก็วันนี้ต้องเสร็จ วันนี้ต้องเสร็จ เนี่ยส่วนตรงนี้จึงห้ามทาสีก่อนเนี่ยนะอีกช่างสวย ต้องรอให้แห้งสนิท ถึงจะทาสีทับได้นะครับเพราะว่าเป็น มันยังอมน้ำนะฮะส่วนเพิ่มเติมทาสีไม่ได้ นี้ช่างไฟ ไอ้หนูช่างไฟไอ้ตัวกระบอกตรงเนี้ย
ครับผม
เนี่ยกระบอกที่หนูถือเนี่ยกระบอกนี้มันเป็นของที่ซื้อมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ซื้อมาเพิ่ม
ใช่ครับ
ของที่ซื้อมาแล้วเนาะ
ครับผม
โอเค ทีมงานสีช่างไฟก็มาเตรียมที่จะใส่ กล่อง นะครับใส่กล่อง เตรียมพร้อมนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลา เร่งงานให้มันเสร็จ นะครับ ด้านข้างนั้นสีรองพื้นนั้นทาเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับงาน และก็ความคืบหน้าสำหรับวันนี้นะครับที่ เราได้เข้ามากำกับนะครับว่าต้องทำ อันไหนก่อนอันไหนหลังนะครับไม่เช่นนั้นแล้วช่างก็ทำงาน ไม่ถูก นะครับไม่ได้ อย่างกำแพงนะครับกำแพง ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดฉาบเสร็จปุ๊บ นะครับยังไม่แห้งดีนั้นจะทาสี รวบไปเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีการ มันจะเกิดเชื้อรานะครับถ้าไม่แห้งจริงไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้ก็คือบ้านหลังนี้ นะครับ เราพยายาม กำกับแล้วก็เร่งให้เสร็จก่อน นะครับอีก7วัน นะครับวันนี้วันที่22แล้วนะครับเดือนนี้มี28นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับงานสีนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากงานไฟก็ไม่ใช่ยากนะก็แค่ติด กล่อง นะครับส่วนหลังนี้ก็ ทีมช่างสีเขา ทีมช่างสีเขา ช่างไฟนะฮะช่างไฟเขามาปาดเพื่อที่จะเดินท่อสายไฟร้อยท่อสายไฟทิ้งไว้ นะครับ ต้องร้อยสายไฟก่อนนะครับต้องร้อยสายไฟวางท่อร้อยสายไฟก่อนที่จะให้ช่างฉาบ นะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วฉาบไม่ได้ นะครับจะมาปาดทีหลัง ไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับว่าทุกวันเราต้อง เข้ามาดูนะครับในช่วงที่ว่าเราอยู่ตรงนี้เราต้องเข้ามาดู เพื่อให้ช่างนั้น รู้สึกว่า เรานี่คุมเข้ม นะครับเราไม่ได้ ปล่อยให้งานไปโดยทำ ไม่ถูกแบบไม่ถูกต้องนะครับไม่ได้นะครับมันมีผลกับช่าง มันมีผลกับอนาคตนะครับลูกค้าเวลาเขามาอยู่บ้าน นะครับ ลูกค้าเวลาเขามาอยู่บ้านนะครับ เพราะเขาต้องใช้ ชีวิตในการอยู่บ้านนั้น ตลอดนะฮะยาวนานนะฮะฉะนั้นบ้านเราต้องได้คุณภาพด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ เอาทิ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วไว้ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราเข้ามาเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ